บาพาบัวบานสวัสดีครับผม พบกับเราช่องพลายบัวบานพังรีนะครับผม วันนี้พาบัวบานมาเล่นโคลนอากาศร้อนมากเลยเนาะครับผม อากาศร้อนมากๆเลยเนาะครับผม น้ำไม่มีเลยช่วงนี้น้ำแห้งหมดทุกที่เลย ขี่หาเล่งน้ำสามรอบสี่รอบสี่ที่แล้วเนาะครับผม มาเจอเจอก็ น้ำไม่ค่อย ใสเท่าไหร่เนาะครับผมน้ำจะขุ่นนิดนึงเนาะครับผม จะคลายร้อนบ้าง แม่น้ำมูลก็แห้งสนิทเลยปีนี้ ไม่รู้จะถ่ายได้นานหรือเปล่าเนาะครับอากาศร้อนสุดๆลงเลย โอ้เด็ด ลงไปวะ บัวบานนี่เป็นช้างที่กลัวน้ำมากๆเลยเนาะครับผมถ้าเป็นน้ำหนองอย่างนี้นอกจากควานจะอาบให้ ลงไป ลงไปเล่นข้างล่างวะอุ้ย เฮ้ย ไปเร็ว กลัวอะไรหรือ ลงไป เนี่ย นี่ โอ้เด็ด สุดยอดเลยพระพระพระเอ้ย หญ้าเยอะมากเลยช่วงนี้ เกาะไม่ใช่หญ้าเนาะเป็นเกาะเนาะครับผม อากาศร้อนช้างอยู่ไม่ได้ครับผม ร้อนแบบสุดๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องเข้าบ้านแล้วอากาศร้อนเหลือเกินเนาะครับผม หญ้าที่บ้านก็หมด หมดพอดีเนาะครับผม เช้าก็ไปตัดต้นกล้วยเนาะครับผม ปีนี้หญ้าตายหมด โอ้เด็ด หาที่ร่มๆก่อนเนาะ ว้าว ไงก็ฝากติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับผม ฝากติดตามช่องน้องด้วยเด้อครับผม เดือดร้อนทุกจุดเลยเนาะ ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้เด้อครับผม เครื่องร้อนแล้วครับผม